สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถแห่สายจวดวันตัวครับ สวัสดี เอฟ ซี ยังต๊อก สวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับเนาะวันนี้ครับมาอีกแล้วครับพี่น้องครับฮาลั่นทุ่งแล้วครับผมวันนี้เรามาอยู่กับยังต๊อกแล้วครับกับทีมงานครับมาเล่นเกมให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งอีกแล้วครับพอได้หัวได้มวนนะครับเนาะ วันนี้นะครับ ปิดตาชกมวยครับวันนี้ครับหรือมวยตับจากนะครับ ปิดตาสองฝั่งยังต๊อกนี่อยู่มุมเงินนะครับเนาะ ซุปเปอร์เอียงนี่อยู่มุมแดงครับ อันนี้คือ ยังต๊อก สิทธิ์เอียงให้ส่งเขาประกวดมาไปเบิ้ง ซื้อยังไหนซื้อเรื่องมวย
สวัสดีครับ ผมยังต๊อกครับ
อืม
จากค่ายกกแต่เรคคอร์ดเป็นผู้ทรงเขาโซกครับ
นี่ มันใจได้ไหมครับ
มื่อนี้ผมมั่นใจแบบ
เจ้าว่าไปมาเด้อ
บ่มีปองออกครับ
ว่าว่าเจ้า
โอ้ยปองออกมันใจแบบได้ว่าไม่มีปองออกอะเบ๊กหรือเปล่าเนี่ย
เป็กมาแล้วครับ
โอ้ยแล้วไม่ขี่เราแม่งเลยนี่ครับซุปเปอร์เอียงนะครับสิทธิ์จ่าโทนนะครับส่งเข้าประกวดนะครับนี่ อันนี้นักมวยเก่าครับ อันนี้นักมวยขี่เรานะครับเนาะ มาชกมวยครับปิดตานะครับ อ่าผ่านรับมาปิดตานะพี่เลี้ยงปิดตา เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเออก็หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับ อืม
โอ้
ปิดตาครับปิดตา
ไม่เห็น
ย่างฮัดวะอ่ะ
มาได้อยู่
อะไรวะ
บ่บ่มันสิรุดเอายางครับเรา
มานี่
สั่น
ฮะ
โอ้
เนี่ยเห็นบ่
อย่าอย่าเห็นเด้อ
เนี่ยเห็นอยู่บ่
บ่ครับ
เห็นบ่
บ่ครับ
จักนิ้ว
บ่เห็น
<laughs>
ยางสิ
อ่าพี่น้องครับปิดตานะครับมาลุ้นว่าไพ่ สีแพ้ไพ่สีชนะนะครับเนาะไพ่แพ้ครับเหมือนเดิมครับมีการบทลงโทษเช่นเดิมครับ แต่ว่าบอกว่าจะลงโทษแบบใดนะครับเนาะ เอฟ ซี คิดว่าจะได้ครับ ยังตกสีชนะอีกบ่ ไฟหนีนะครับเนาะ วันนี้วันเสาร์ครับสาธิตติดธุระ ก็จะจับก็เสก็สาธิตครับแล้วไว้รอบหน้าครับ อีพีหน้าครับสาธิตกับยังต๊อกได้ชกกันแน่นอนนะครับนี่ครับเวทีเขาอยู่ข้างหลังนี่ครับอ่า
อยากเห็นเลยน่ะ
เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
เห็นได้เทียบเปรียบกันได้ฮะ
เห็นอยู่ปะ
อืม
เห็นอยู่บ่
บ่ครับ
อ่า มาพี่น้อง เข้าสู่เวทีพี่เลี้ยงจับแขน อย่าอย่ามากเวทีกูเด้ออ่า
นาทีไม่มัดทั้งในเวที
ครับ เออเข้าเวทีก่อน เข้ามา เนี่ยมาเห็นนะเนี่ยจะอ่าเนี่ยมันก็ผาดำมา ทดสอบเรียบร้อยอ่ามุมมุมมุมนี่อ่า แล้วต่อไปนะเป็นการ ให้ยังตกไหวคู่ไหวมวยกันครับอ่าพี่เลี้ยงยางไปตรงนี้เอออ่าอ่าเริ่มไหวมวยครับไหวมวยนี่ นี่ นี่ครับโอ้ นี่ สวยงามมากครับ เพื่อนโอ้ย เอา นี่ โอ้ภูเขาไอ้ที่ภูเขาไอ้ที่ เออนี่พญานาคพันกายก็ว่าไป นี่โอ้สวยงามครับการรำมวยนี่ สุดยอดจริงๆเลยนะ โอ้สวยงามครับ เอออ่ะนี่ ไอ้ ลีลาท่าทางนะครับสวยงามมากครับตอนนี้ นั่นนี่โอ้ของขวัญคู่ต่อสู้นะครับนี่ นี่นี่ อ่ะขมุมขมุมพี่เลี้ยงนวดซะก่อน นะครับพี่น้องครับในเวลาละบัดนี้เขาน้ำเขาน้ำนวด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 
บ่เห็นอีดี
นะครับคือมวยนะครับปิดตานะครับถ้าเอา ฟางเอายังไม่ฟางครับ ยางอะไรยาง เสียงดังกับใส่กันเลยนะครับเอาหมูที่ว่า มันจะสนุกขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนทายครับให้กรรมการให้กรรมการลงสนามไปก่อน นะโอเคครับ นะไปกรรมการ นะครับมาแล้วครับเริ่มแล้วครับพี่น้องครับอ่าเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ลงสู่สนามเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือยังตอกครับผม อ่ะเข้าไปเข้าไปจับเตะเตะน่วมกันซะก่อนอ่ะ มาแล้วครับเอาพี่เลี้ยงเอาเอาที่ออกไปนะครับเออ เออ อ่ะ
เอาบ่นี่
ฟังเสียงกรรมการ สุกอ่าอ่ามาแล้วครับผมโอ้โหผมน้ำเงินนิ่งมากครับตอนนี้นี่ ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียง เห็นเลยเห็นเลยเห็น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 เดี๋ยวหยุดหยุดยอมหยุดยอม เห็นครับเห็นครับเห็นเห็นโอ้โอ้เปรียบมูเลยวะ ยางเลียงใส่เลยวะ ไหวไหวเรียกแล้ว
ได้ยินเสียงเฟื่องดังกับยางใส่ตัว
แม่นบ่ ไม่เห็นตัว
โอ้เดียว
ไปแล้วไปมัดที่ผมเรา ผมเองมึงมีอยู่ตายแล้ววะ โอ้ โอ้ยไปมัดที่ผมเกือบตายพัฒนาทรงจิตตาย อีเลี้ยงกูก็ได้แล้ว
กูไม่รู้เลยว่าได้ถอนขน
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยว่าแต่ละส่งสามพี่น้องเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม ดึงไปตรงกลางสนามครับมาไหมครับมันยังตอกเนี่ยเห็นนะครับเนาะอ่า
ปล่อยคนละมุมเลย
ปล่อยคนละมุมยางมาหากันเลยนะ
ยินเนอะ
ไกลกันเลยปล่อยไกลกันเลย ปล่อยไกลกันเลยอ่ะเริ่มครับยกที่หนึ่งแม่งมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหยังตอกมุ่งหน้าอย่างเดียวครับตอนนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับบอลนี่เอา ชัดแน่ชัดแน่ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงยางฟังเสียงยางอึบ อึบ อึบ อึบสายไปเลยนะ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  เอาละโถ ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ตัวหนากันเลยตัวนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเอา โอ้ตัวนั้นนั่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 น อึบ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  อึบได้แล้วสอนเอิร์ด เอิร์ดอะไรมาเลยแล้วด้านซ้ายขวาซ้ายขวามือแดงตีขวา โอ้น้ำเงินปกป้องอย่างเดียวครับอึดอึด อึดอึดเอาซ้ายไป สู้ไว้สู้ไว้สู้ไว้ สู้ไว้สู้ไว้อ่ะซ้ายขวาแล้วมาแล้วต่อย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 แล้ว หมดแม่งหมดยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่งครับอ่าหมดยกที่หนึ่งครับเอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงมันยกมันยกกับมุมกับมุม
เอ๋โว้ยเป็นเหมือน
ยังตอกผ่านรถอ่ะพี่เลี้ยง เอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเบิ้ง ยกที่หนึ่งนะครับหมดแล้วครับเสือรวดแล้วครับอ่า โอ้นี่ครับนี่ครับ นักมวย เออ
บ่เห็น
อ่าครับนี่ครับพี่เลี้ยงเช็คความพร้อมครับในยกที่สองขึ้นมา อ่า
เห็นหม่อง
ตอนนี้กรรมการให้คะแนนไปแล้วครับ มุมแดงได้ไปสามต่อสองนะครับ มวยวัดศาสตร์ครับมวย มิตรโมบอย่างเดียวครับ สามต่อสองคะแนนไปนะครับตอนนี้ครับ ฝ่ายแดงออกหมัดเยอะกว่านะครับกรรมการให้ฝ่ายแดงชนะในยกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า มุมน้ำเงินเราคาดจะหมอบนะครับนะ อ่ะ มา ลุกขึ้นอยู่คนละมุมเลยยังไงก็มาหากัน อ่ามาครับบานนี่ อ่า ยกที่สองเอาเริ่มครับแม่งขยับกันมาแล้วครับนี่ เอาพี่เลี้ยงบอกได้ครับเอายอมเข้ามาแล้วครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงครับ มาแล้วเอาแล้วครับจ้องเข้ามาแล้วครับจ้องเข้ามาแล้วครับจ้องเข้ามาแล้วครับจ้องเข้าไปแล้วครับสาวแล้วครับตรงนู้น น้ำเงินไม่ปล่อยหมัดเลยครับแดงยัง น้ำเงินตรงอย่างเดียวเลยครับยึดตรงไม่ใจ ตรงมาอ่าบอกได้ครับพี่เลี้ยงบอกครับ เดี๋ยวตามมาเข้ามาแล้ว เดี๋ยวสาวสาวแล้วสาวสาว สาวแล้วสาวแล้วเอาลงเลยอึดอึด โอ้มีหลบมันด้วยครับสาวสาวสาวหลบซ้ายหลบขวาต่อยครับต่อย ต่อยต่อยต่อยมา น้ำเงินก็หมอบเลย แยกแยกกันมากันแยกนี่อ่ะแยกก่อนครับแยกก่อนครับ ฝ่ารถนั่ง หมดยกที่สองครับพอดีครับหมดยกครับมุมอ่ะ หมดยกที่สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยกที่สามเราก็เรียนนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
เอาพาพาขึ้นไปเนี่ย
อ่ะ น้ำน้ำพี่เลี้ยงน้ำเลยพี่เลี้ยง ผมน้ำเงินผมน้ำเงินเดี๋ยวเป่าน้ำแล้ว
ตัดออกแล้ว
กูเย็นแล้ว
สะดุ้ง
เมื่อยเมื่อยจนได้เป่าหน้า
สะดุ้งครับสะดุ้งนี่สะดุ้งวะจะลองกินได้กินได้มา ยกที่สามครับยกสุดท้ายครับยกตัดสินนะครับมาบานเนี่ย เออ ยกที่สามครับบานเนี่ยนะ
สีไม่แตก
ยังอ่า ครับพร้อมครับ ยกที่สามเริ่มแม่งอ่ามาแล้วครับผม
ตรงตรงฮะตรง
เบือบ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 ไปตัวเราถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วสาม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  ไอ้ลมไอ้ลมไอ้ลม กรรมการนำกรรมการนำโอ้ยแต่ครับมีแต่ครับเลือดโอ้โหเจอไปแต่ครับแต่แต่ครับแต่แต่ครับโอ้โหแต่ครับโอ้โห โอ้โหเละเลยแตกแตกเลยนะครับเฮ้ยบานนี้นับนับกรรมการมาเฟื่อนบานนี้เอ้ยแตกอีกเดียวบานนี้
ต่อเลยครับต่อต่อต่อเลยต่อเลย
นะได้ยังวะ
ได้ได้
กรรมการมึงแพ้มึง เออแตกแล้วครับพี่น้องครับ เอาได้อีกครับ
ได้ได้ได้
กรรมการบอกชกได้อ้าวกันหมดเวลาแล้ว
ไป
อ้าวชกต่อครับนี่นี่ ซ้ายขวาปล่อยมันไอ้ตี้ปล่อยมันไอ้ตี้ เออปล่อยมันมันจะเพียว ปล่อยมันไอ้ตี้ ปล่อยมัน ปล่อยอ้าวอย่าสั่นเสียเสียเสีย อารมณ์เลยอารมณ์เลยอารมณ์เลย สั่นสั่นหมอบยังโอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ไม่ได้เลยนะครับชกต่อไม่ได้แล้วนะครับอ่าแพ้นอกครับ
เมาแม่
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงแพ้นอกครับแพ้นอกโอ้ตายแล้วครับพี่น้องครับบานนี้แตกกระแตก นี่ครับนี่ครับ กรรมการสู้มือนะ สู้มือให้ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับนี่ ชนะครับชนะครับ
เป็นลมเลย
ครับเป็นลมครับ โจมปีกออกจากสนามเลยอ่าขอโทษขอโทษกันนะครับนี่ อ่ะ
โอ้เห็นเห็น
<laughs> นี่ เบิดสภาพครับพี่น้องครับอ่ะ ให้นักมวยพักก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะได้ถูกบทลงโทษต่อไปนะครับเนาะแพ้แล้วครับยังต่อครับไอ้สามผ่านมันจะบาทกัน เป็นจะได้ก่อนเดี๋ยวคือแพ้ดูแต่เยอะ แตก แตก แตกครับแตกครับแตก อันนี้คือน้ำให้บัวบอยเลยครับเด้อครับมันเป็นแตกอย่างนี้ครับ อ่ะ โอเคครับ
หอมหวาน
อ่า
สดชื่น
เอออะไรแตกอีกแล้ว
อยากเป็นลม
ถึงทำตัวได้บัดเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้พักก่อน เราจะทำโทษอะไรนะติดตาม
โอ้ยบ่ เดี๋ยวกูล้างเองกูรับ
หนาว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 น้ำเขียงโอเคครับอ่ะถึงทำตัวต่อไปครับ จวด ยังห้าครับคลิปนี้มาครับบัดนี้ครับเลยเวลาแล้วครับ แพ้คือเขาบดปีชิงชาติเยี่ยมได้กับแพ้ ตากรรมตัวเอง นะ โอ้อะไรใหญ่ห้างครับมาทำโทษแทงตอกกันครับ นะใส่แล้วที่งานเท่าอุปกรณ์ทำโทษ อ่านะครับ นี่ครับลูกโป่งครับ
โอ้ย
เป่า ลูกโป่งให้แตกครับ เป่าให้แตกข้าปากนะ เอาเป่าอ่า มาครับเบิ้งครับนี่ครับทำโทษครับไม่ง่ายครับ เอาเป่า เป่าเลยเป่าให้แตกข้าปากเลย เป่า ครับมาแล้วครับเอา ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฮะ โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาไหมเอาไหม
โอ้ยโอ้ย มาได้มาได้
เอาไหมเอาไหมบ่ได้
โอ้ เมื่อยกับพวกอย่างนี้เป่าโป่งอีก มันจะแตก
เอาลูกไม้เดี๋ยว มาครับมาลูกไม้ครับบัดนี้ เป่าเด้อ เป่าให้แตกมาแต่บ่ได้เลย เอาเป่าแล้วพี่น้องครับ เอาใหญ่ๆอยู่จะปล่อยมือที่ล่ะ สองลูกครับลูกสุดท้าย เป่าให้มันแตก นี่ครับลงโทษครับเบาๆสถานเบาครับ อ่ะ พอเดินหัวพอเดินมวนนะครับยังต้องตอกนะครับแพ้ครับแพ้อีกแล้วครับรอดูคลิปหน้านะครับว่ายังตอก สิเด่นเกมยังสิแพ้อีกบ่หรือสิชนะนะครับเนาะ ชนะชนะเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม
เออ แพ้ประจำครับอ่ะฝากไว้เลยครับสองรถแห่สายจวดครับจะมียังตอกนะครับมา เฮ็ดให้มวนให้ เอฟ ซี เขามวนครับเออ มวนมวนครับพี่น้องครับ อย่าไปซีเรียสครับทุกวันนี้ก็ซีเรียสอยู่แล้วนะครับเนาะอย่าไปซีเรียสหลายแม่นว่ายังตอก
แมนครับ
เออ ตาย
แต่ผมยังบ่ซีเรียส
เนี่ยมวนอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
มวนอย่างเดียว
อืมอย่าไปซีเรียสมันเนาะ
โอ้ยจวดอย่างเดียว
อืมจะจะตายเมื่อไร
บ่ฮู้
ความตายแขน
เมื่อ
แขนข้อถูกบาดยาง
เมื่อนตาเมื่อนตาขึ้นจังหูว่านาที
เออ
รับตาลงจังหูว่าสินเว้นสินกรรม
เออสุดยอดครับฝากด้วยนะครับยังต๊อกกอกเต้เรคคอร์ดครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ดีครับ